สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร w LDC พร้อมในการให้บริการออกแบบหลักสูตรแก้ไขความขัดแย้งภายในองค์กรเสริมสร้างศักยภาพให้กับบุคลากรในทุกภาคส่วนเพื่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานจัดให้มีค่ายแคมป์เพื่อการพัฒนาแบบครบองค์รวมตั้งแต่ แนวทางการคิดวิธีการพูดกระบวนการทำเพื่อผลลัพธ์เป็นเลิศของหน่วยงานต่อตั้งโดยอาจารย์นัทนัยโลสุวรรณอาจารย์ปิยดาพาพรโพเอมคณะผู้บริหารคณะที่ปรึกษาและทีมวิทยากรมืออาชีพพร้อมในการให้บริการผ่านการสัมมนาเชิงปฏิบัติการโค้ชิ้นกลุ่มรายบุคคลให้คำปรึกษาเพื่อการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพ หลักสูตรโดยอาจารย์นัทนายโลสุวรรณได้แก่ MySet i n ในการประกอบธุรกิจและการดำเนินชีวิตศิลปะการพูดแบบครบวงจรอาจารย์ปียดาพาพโรโพเอมด้วยหลักสูตรการใช้สมาร์ทโฟนเพื่อธุรกิจออนไลน์ MySet i n Communication and Technology ดีไซน์ออกแบบภาพตัดต่อคลิปประกอบสื่อการเรียนการสอนผลิตสื่อประชาสัมพันธ์สร้างสรรค์งผลงานให้กับสังคมวิธีการสร้างหนังสือเสียง Audio Book อีบ e ุ๊และการสร้าง e m a ม a กกาซีการใช้แอปพลิเคชัน Canva Pro InShot ออกแบบสื่อสร้างสรรค์อย่างมืออาชีพและออนไลน์ไว้กเกษียณอาจารย์อุทิวิลาศีด้วยหลักสูตร Mindset การสื่อสารในการดำเนินชีวิตการทำงานอย่างไรให้มีความสุข Mini Talk ความคิดพิชิตความสุข l o v i n g Matters อารมณ์ขันที่ใครๆก็ขันได้หลักสูตรโดยอาจารย์วิทยาภาสีพรม สุขภาพและความงามแบบครบวงจรวิชาหนวดหน้าแต่งหน้าทักเปียก้าวผมทำเล็บเจลสปามือเท้าเพื่อสุขภาพวิชาตัดผมชายหญิงเพื่อการเสริมสร้างรายได้วิชาต่อขนตาเพื่อความงามทั้งหมดทั้งมวลผ่านกระบวนการถ่ายทอดแบบมืออาชีพหลักสูตรโดยอาจารย์ดาราพิชาภา,ารัศมีธารดลนั่นคือการสร้างภาพลักษณ์ให้เกิดคุณค่าต่อสาขาอาชีพ การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เพื่อให้เกิดรายได้การสร้างอาชีพเป็นนักขายบนโลกออนไลน์สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร w LDC พร้อมให้บริการแบบมืออาชีพทั่วผื้นแผ่นดินไทยหากท่านหรือองค์กรของท่านต้องการยกระดับศักยภาพทีมงานวิทยากร w LDC พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนองค์กรไปสู่เป้าหมายได้อย่างแน่นอน